ซ้ำนี่
เออ
เดี๋ยวเขาเริ่ม
ร้องดี
เอาละเอาละถือว่าเป็นผู้อาวุโสที่ถือว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันสำหรับเพลงนี้
เป็น
ยามสนธยา แล้วก็บรรยากาศในช่วงนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นนาปังเนาะ
โอ้คือทางกันวะ
ก็ ร่มรื่นเหลือเกิน
ๆโอ้
อ่ะ
มวยเกิน
ตั้งใจ
เพลง
กูพอ
เที่ยววะ
ต่อไปนี้ถือว่า
เพียงก่อน
ตั้งใจเที่ยวว่าหมอ
ไม่ธรรมดา
นุกูลโอ้
ถือว่าไม่ธรรมดา
มันตั้งใจสัมภาษณ์แท้อยู่ด้วยนี่
มันหาฟังได้ยากเหลือเกินสำหรับคนวัยนี้
โอ้โห จะร้องเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ในช่วงนี้ก็ รอฟังดูก่อนว่าจะจบหรือไม่จบแค่นั้นเอง โอกาสนี้เชิญท่านครับ
ยะ
เออ คันบ่จบก็เครื่องเดียวเก่าเนาะ
เออ
เออ เพราะว่า มันบ่ได้ทบทวนเพราะบันไดเด้ พุ่นน่ะแต่สมัยจูนน่ะบ่
บ่ใครได้ร้อง บ่ใครได้ร้อง
แต่สมัยอาจารย์นุกูลไปเปิดให้พุ่นน่ะ
โควิดพร้อม
โควิดพร้อมมันก็เลยยากขึ้นเนี่ยนะ เอา
เอา
ว่าลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลอง
แต่ดนตรีที่นี่ม่วนอีหลีเด้ สวยกว่าเมียที่บ้านเนี่ยดนตรีที่นี่ม่วนม่วน พ่อใหญ่ล้วนก็ร้องคือซ้ำแหมร้องดีซ้ำเด้
โอ้ยจักสิร้องจบบ่จบมันสิร้องได้บ่ได้บุ้ย
อ๋อ บ่ทันได้ร้อง
เราร้องได้เงินเราก็ย้อนเพลงนี้ล่ะ
สวยกว่าเมียที่บ้านสวยกว่าเมื่อวานเจอที่ร้านข้าว
เอ้า แม่บ้านเจ้ามาแล้วนั่นข้างหลังนั่น
สวยไม่มีที่ติสวยดังไม้ติงดอกอ้อยามแล
เบื่อ
สวยจริงแม่ดอกฟักแฟ
ที่อ่อนผมเนี่ยเราร้อง
งใครเสริมเติมแต่งให้เราแม่แต่งลมบาย สวยจริงๆพับพาสวยหน้าพกพาเลิศจริงลูกสาวข้าย
มีเรื่องว่านพร้อมมีเรื่องว่านพร้อม
เออเราลองดีเพลงนี้เราลองดี
ผิวเนื้อเนื้อไปหมดเห็นแล้วแทบอ
อยากให้เมียเรามาพ่อเด้
เราลองดีเพลงหนึ่งนะเพลงของเอกพจนา
ดใจ ไม่ไหว
แต่เขายังบ่ฮู้จักเรายังร้องได้เอา
สวยจังอยู่ห่างตั้งไกล
เพลงของเอกพจนาเราร้องได้
ช่างดูใช้ไร บาดใจบาดตาม ถ้าหากได้ดูใกล้ๆจะสวยเพียงใดคิดดูสิเธอจ้า
แต่ว่ากูว่าลองดีก็เล่าน่ะ
พี่ยืนห่างตั้งหลายวา แม่คุณยังดูโส
เราร้องดีเราร้องแค่นี้เด้
ภาแลกเห็นคิดว่าเรานางฟ้า จำแรง สวยกว่าเมียที่เบิ
เฮ้ยอยากให้แม่บ้านมาพอได้บ่
นสวยน่ารับทานได้ลมฟันคงมีแหง
มันคือมันสิงามคือกระดอกกระเดียด
พูดจริงๆนะ
เอาศิลปินเพิ่นสรรสร้างขึ้นมา
ถ้าได้ควงเธอจะไม่นายแนงสร้างบุญในหนอแก้มแดงถึงสวยทุกแห่งสวยไม่แบ่งใครเลย
สวยบ่แบ่งผู้ใดเลย
เป็นแต่ไปร้องอยู่เจแปนได้บ่
อารมณ์ดี
เหลือแต่ผู้เสียสีแสดเด้บ่เนี่ยว่าสิร้องดีก็มูน่ะ บ่ทันได้ร้องจากเพลงอยู่เด้อ
สวยกว่าเมียที่เบินสวยน่ารับทานได้รวมฟันคงมีแหง พูดจริงๆนะ
แม่นบ่บุ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีเนี่ย
ถ้าได้ควงเธอจะไม่นายแนง สร้างบุญได้หนอแก้มแดงถึงสวยทุกแห่งสวยไม่แบ่งใครเลย
ดี
ศิลปินแม่ก็อยู่ป่าอยู่ดงแท้
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าสร้างเผือกเนาะ
เอาเขาไปเจียระไนโยนเจแปนในเด้อ สุดยอดครับสุดยอด